ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตา แม่น้ำท่าจีน นี่คือภาพของนครปฐมที่หลายคนรู้จัก แต่มีหนึ่งคำขวัญที่ซ่อนความหมายอันลึกซึ้ง นั่นคือ ลูกสาวงาม คำว่าลูกสาวงาม มิได้จำกัดอยู่เพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงความอ่อนโยน มีน้ำใจไมตรี และการธำรงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา สารคดีนี้จะพาเราไปไขปริศนาความงามแห่งนครปฐมที่ถูกหล่อหลอมจากประวัติศาสตร์
ก็โดยรวมอย่างที่บอกแล้วว่า สมัยก่อนคนจีนที่มาเป็นคนรับจ้างที่เรียกว่ากุลี ก็จะอาศัยอยู่ในเรือเป็นหลักแล้วก็จะเกาะเรืออยู่ตามตลิ่งนะ รับจ้าง แล้วก็เก็บเงินไว้เพราะว่าคนจีนสมัยก่อนเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3เนี่ยก็เสื่อผืนหมอนใบ นั้น คนจีน พัดพรากมาจากแผ่นดินก็อยากจะมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งก็อยากจะได้ผู้หญิงไทยขณะเดียวกัน คนไทยที่อยู่ตามริมแม่น้ำก็เป็นเจ้าของที่อ่ะส่วนใหญ่ใช่ไหมถึงมีอยู่ตามริมแม่น้ำได้นั้นคนจีนก็จึงอยากจะได้ลูกสาว นั้นลูกสาวก็เลยกลายเป็นลูกสาวแพงแต่เหตุว่าสวยเพราะว่าก็บอกแล้วว่ามันเป็นการข้ามเผ่าพันธุ์ ระหว่างคนไทยผสมกับคนจีนก็เหมือนคนไทยผสมฝรั่งคนไทยผสมแขกเนี่ย ลูกที่ออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะหน้าตาที่ดี นะครับ นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าลูกสาวสวยหรือลูกสาวแพงเพราะว่า ใน เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ อย่างทางจังหวัดราชบุรีเขาก็มีคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งอะไรเงี้ยคือเพราะลักษณะนี้มันเป็นลักษณะที่กำลังจะ สะท้อนให้เห็นว่าคนที่บ้านเขาเนี่ย มีความสวยมีความงาม ที่ เชิดหน้าชูตาได้ นะครับ
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และเสียงเพลงที่ขับขานความงาม ของผู้หญิงในจังหวัดนครปฐม มานับศตวรรษ ความอมตะของความงามในบทเพลง ชื่อเสียงด้านความงามของผู้หญิงนครปฐม มิใช่เพียงคำขวัญแต่เป็นความจริง ที่ได้รับการยอมรับทั้งในกลุ่มคนท้องถิ่น และผู้มาเยือน
ในเรื่องบทเพลงเนี่ยคือจริงๆแล้ว บทเพลงเนี่ยมันมีกับทุกจังหวัด แต่ว่า ก็บอกแล้วว่าคนที่เนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นคนสวยสองคนที่เนี่ย อาจจะค่อนข้างมีฐานะ นั้นคนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างมันมีเพลง นู้นเพลงนี้ ที่พยายามที่จะแต่งเพื่อว่าเหมือนกับเป็นการบรรยายว่าได้มาเที่ยวที่นี่ได้มาเที่ยวเมืองนครปฐมมีสาวนครชัยศรีหรือมีสาวสวยสัมพานอะไรเงี้ยมันเป็นการ บรรยาย อย่างเช่นสัมพาน เกี่ยวกับเรื่องสัมพานเนี่ยรู้สึกจะเป็นของวง ของครูเอื้อสุนทรสนาน คือเพราะว่าเขามาได้ภรรยาเป็น อยู่ในตระกูลกนสูตร คือภรรยาเขา ก็จัดว่าเป็นคนสวยอ่ะแล้วครูเอื้อสุนทรสนาน มาได้ก็เลยต้องแต่งคล้ายๆว่าแต่งยกย่องอะไรเนี่ยว่าคนที่นี่สวย นะครับ
ความงามนี้ถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงยอดนิยมมายาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงยุคปัจจุบัน เพลงเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นสื่อที่ตอกย้ำอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพื้นที่สู่สาธารณะ หนึ่งในบทเพลงอมตะคือ สาวนครชัยศรี บันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2499 ขับร้องโดยชรินทร์ นันทนาคร
น้อมใจพี่ให้มาพบ ได้ใกล้ชิดโพศพ
เพลงนี้สะท้อนภาพลักษณ์ของผู้หญิงแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีน เน้นย้ำว่า พวกเธอคือสาวชาวนา ที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ผิวคล้ำ กล้ำไอแดดลม มีเนตรคมผมยาวเคลียไหล ความงามของเธอไม่ได้สวยแบบนางฟ้า แต่สวยที่น้ำใจและวาจา ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่คู่กับของดีเมืองนครชัยศรี อย่างข้าวสารและส้มโอ ต่อมาในยุคหลังความงามนี้ถูกขยายภาพให้กว้างขึ้นผ่านเพลงสาวนครปฐม
สาวนครปฐม สวยงามน่าชมสมเป็นแดนมหาเจดีย์
ขับร้องโดยเสรีรุ่งสว่าง ในปีพุทธศักราช 2534 เนื้อเพลงบรรยายความงามของผู้หญิงจากอำเภอต่างๆทั่วจังหวัด ยกย่องว่าสาวนครปฐมงามทั้ง7อำเภอ ชื่นชมความงามทั้งภายนอกและภายในเช่นไมตรีกิริยาวาจาถึงขนาดเทียบพวกเธอเป็นตัวละครในวรรณคดีอย่างวาเศรษฐี หรือกินรี และภาพลักษณ์ความงามแบบดั้งเดิมยังคงถูกขับขาน เช่นในเพลงสาวคลองจินดา
พบนวลน้องที่คลองจินดา ที่นั่งเรือผ่านมาสาวคลองจินดายังยิ้มให้พี่
ของมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่เน้นความงามแบบหญิงไทยริมคลอง ผิวพรรณแก้มใส รอยยิ้มน่ารัก ความงามทางอารมณ์และวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับชุมชนริมคลองสามพราน การหล่อหลอมแห่งชาติพันธุ์ รากฐานของความงามเบื้องหลังความงามที่ถูกกล่าวขานในบทเพลงคือปรากฏการณ์ทางสังคมและประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนลูกสาวงามนครปฐม เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่ก่อตัวในลุ่มแม่น้ำนครชัยศรี มาตั้งแต่อดีต ในช่วงก่อนปีพุทธศักราช 2398 สภาพสังคมประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายได้แก่ ไทย ลาว จีน มอญ ยวน และเขมร ผู้คนเหล่านี้อพยพมาด้วยหลากหลายสาเหตุ ทั้งการอพยพมาเอง การถูกกวาดต้อนมาในสมัยรัชกาลที่ 3 และการเข้ามาเพื่อทำการค้า กลุ่มคนจีนมีบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการเกษตร และการนำเทคนิคการทำสวนยกร่องมาเผยแพร่ กลุ่มลาวโซ่งและลาวเวียง อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณริมน้ำและลุ่มแม่น้ำท่าจีน เพื่อทำการเกษตรและการทำนา กลุ่มเขมรและยวนถูกกวาดต้อนมาในสมัยรัชกาลที่ 3 และตั้งบ้านเรือนอยู่ตามลุ่มแม่น้ำท่าจีน และบริเวณปากคลองเจดีย์บูชา กลุ่มมอญอพยพมาในสมัยรัชกาลที่2และตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ตามริมแม่น้ำ รอบๆกรุงเทพมหานคร จนถึงบริเวณท่ามอญในปัจจุบันการอยู่ร่วมกันของกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ ในชุมชนริมคลองโดยมีวัดเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจ นำไปสู่การผสมผสานทางวัฒนธรรม และนี่คือหัวใจของความงามเฉพาะถิ่น รูปลักษณ์ของผู้หญิงนครปฐม จึงถูกมองว่างดงามเป็นพิเศษ ด้วยความกลมกลืนทางชาติพันธุ์ที่หล่อหลอม จนเกิดเป็นอัตลักษณ์ ผิวพรรณใบหน้าและการแต่งกายสะท้อนความละมุนแบบไทย ความคมเข้มแบบมอญเขมร และเกิดความละเมียดละไมแบบจีน เรื่องราวของลูกสาวงาม เป็นความงามทั้งกายและใจความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และวิถีชีวิตที่เกี่ยวพันกับสายน้ำ และพื้นดิน ได้หล่อหลอมอัตลักษณ์ที่ทรงคุณค่าเป็นความงามเฉพาะตัวที่มีการผสมผสานหลากหลายชาติพันธุ์ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ของจังหวัดนครปฐม ดังนั้น คำกล่าวที่ว่าลูกสาวงามแห่งนครปฐม จึงไม่ได้หมายถึงแค่ความสวยแต่ภายนอกแต่ยังรวมถึงความอ่อนโยน ความมีน้ำใจไมตรี ที่เป็นผลจากรากเหง้าของชาติพันธุ์ ที่ผสมผสานกัน นี่คือความภาคภูมิใจที่เชื่อมโยงสู่คำขวัญของจังหวัดนครปฐม ที่ผู้คน มีความงามทั้งกายและใจที่ยืนยันว่านครปฐมคือดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์และความศรัทธาที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งในสุวรรณภูมิ